ค่ะสวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินนะคะเอื้อยเขียวพารวยนะคะแนวทางสูตรหวยลาวนะคะของเซียนเซียนนะคะเราก็มาดูนะคะแนวทางกันต่องวดนะคะว่ามีเซียนไหนเข้าบ้าง ต่อนะคะแนวทางนะคะสูตรหวยลาวนะคะมีเซียนใดเนี่ยเขาคนที่ออกก็คือ3717นะท่านผู้ชม ไปออกข้างหน้าหมดเลยนะคะแนวทางที่เซียนพันไหมาได้หลายเซียนนะคะ ออกเปะ37นะคะ37 3เจาะ37เกือบทุกเซียนเลยนะคะผู้ชมโอ้น่าเสียดายนะคะของเซียนใบก็ให้ละล่าง17ก็ล่าง27ออก17นะคะ237นะคะ นะคะก็เป็นแนวทางนะคะของเซียนของพ่อเฮงให้หลักหน่วย7นะคะ ของพ่อเฮงให้หลักหน่วย7นะคะมีแค่2ตัวคอรอนะคะ อันงวดนี้นะคะของพ่อเฮงแปลกๆนะคะมีตอง8และตอง6ตอง6นะจ๊ะ ของเส้นเปกับเขาแล้วคุณผู้ชมของเส้นเปก็ให้เด่น3นะคะ37 03นะคะเด่น8รอง0นะคะงวดนี้ก็ของเซียนกระลุด สูตรหวยลาวนะคะสูตรหวยนะคะก็งวดที่ผ่านมานะคะเอ็ดกับไหดิน2บนนะคะ เจาะนะคะ เด่น2บนนะคะมี27เนาะ ออก17เนาะ เลข7ขึ้นมาอะไรกันเนาะวันนี้นะคะคุณผู้ชมนะ3ใหม่แล้ว เด่น3นะคะ อยู่ บนหรือล่างนะคะ เด่นบนล่างนะคะแต่เจาะเป็น3ล่างนะคะ ติด8ติด7ติด3นะคะ31 8 7 2 1 8 1นะคะ เด่นสุดๆนะคะ37 87ตัวกันนะคะ38 38และ71นะคะ8 3 7ชุด3ตัวนะคะ แล้วก็ แนวทางนะคะสูตรหวยลาวนะคะ เลขเด่นนะคะ เด่น3เป็นสูตรบนล่างนะคะแต่เจาะล่าง3นะคะ มี3มี7มี2มี8มี1นะคะจับคู่นะคะ37เด่นสุดๆ37 32ตัวหนึ่งนะคะเด่นสุดๆ37 32 31นะคะ8721และ81งวดนี้นะคะ37 87 32 3คู่ เด่นสุดๆนะคะวันนี้แล้วก็837นะคะ ผู้ชมก็พิจารณานะคะของแต่ละเซียนนะคะ ชื่นชอบนะคะก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะเหมือนเดิมนะคะเป็นแนวทางนะคะงวดวันที่นะคะ8นะคะตรงกับวัน ศุกร์นะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะท่านผู้ชมนะคะเฮงๆปังๆนะคะ แอดก็จะไปตามหาแนวทางนะคะของแต่ละเซียนนะคะเลขดินเลขวิ่งนะคะมาให้รับชมนะคะเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ของทุกเซียนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ